7 ขั้นตอนแปลงความปรารถนา ให้ปรากฏออกมาสู่ความเป็นจริง การดึงดูดในสิ่งที่ปรารถนา และกระบวนการของจิตดลบันดาลนั้น คือการนำบางสิ่งจากโลกแห่งความคิด สิ่งที่ตัวเราเองนั้นปรารถนา หรือสิ่งที่อยู่ในจินตนาการ ให้ปรากฏออกมาสู่โลกแห่งความจริง มันคือการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นนามธรรม ให้ออกมาเป็นรูปธรรม กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นการเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นแค่ความฝัน ให้เกิดขึ้นมากลายเป็นความจริง โดยที่การดึงดูดนั้น ไม่ได้เพียงแค่ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น หรือปรากฏขึ้นมาเท่านั้น แต่มันเป็นกระบวนการที่มีแบบแผน โดยที่แต่ละความคิด แต่ละความปรารถนา จะเป็นเสมือนกับก้อนอิฐที่ช่วยก่อร่างสร้างชีวิตที่เราต้องการ โดยเมื่อเราเพิ่มคำว่า อย่างมีสติลงไป เรากำลังทำให้กระบวนการนี้ มีพลังที่ทวีมากยิ่งขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่ความปรารถนา ไม่ใช่แค่การนึกฝัน แต่เป็นการตื่นรู้ และมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ โดยในคลิปนี้ เราจะมารู้จักกับ 7 ขั้นตอนสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่ต้องการ ให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างมีสติ โดยที่ไม่ว่าสิ่งนั้น จะดูเป็นไปไม่ได้แค่ไหนก็ตาม และหากคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้แล้ว คุณจะพบว่าความปรารถนาต่างๆของคุณ จะเริ่มเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ขั้นตอนที่ 1 วิสัยทัศน์ นี่คือขั้นตอนแรก เป็นขั้นตอนสำคัญของการวางรากฐาน คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เสมือนกับเป็นเมล็ดพันธุ์ของทุกความเป็นไปได้ทั้งหมด ที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง โดยในขั้นตอนแรกนี้ คุณไม่ใช่แค่เพียงฝันกลางวันเท่านั้น แต่คุณต้องสร้างจินตภาพที่ชัดเจน โดยต้องกำหนดอย่างชัดเจนให้ได้ว่า คุณต้องการอะไรในชีวิตนี้จริงๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การคิดอย่างธรรมดาธรรมดา แต่ต้องเป็นการจินตนาการถึงมัน ด้วยความเข้มข้นอย่างเต็มที่ ลงรายละเอียดให้ได้มากที่สุด โดยทุกรายละเอียดนั้นมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่คุณต้องการเห็น หรือแม้แต่การมีส่วนร่วมสำคัญ ของสิ่งที่คุณปรารถนา ที่จะร่วมสร้างให้กับโลกใบนี้ ขั้นตอนที่ 2 ความปรารถนา หลังจากขั้นตอนการจินตนาการแล้ว นี่คือขั้นตอนของความปรารถนา ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมันคือเชื้อเพลิงให้กับวิสัยทัศน์ของคุณ ความปรารถนาคือแรงขับเคลื่อน ที่เปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่หยุดนิ่ง ให้กลายเป็นศักยภาพที่มีพลวัต โดยในขั้นตอนที่สองนี้ ความปรารถนาจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โดยมันจะเติมพลังให้กับวิสัยทัศน์ ด้วยอารมณ์ที่ทรงพลัง มันคือไฟที่ทำให้ความคิดของคุณร้อนแรง ทำให้คุณมีชีวิตชีวาและการสั่นไหว โดยกุญแจสำคัญของขั้นตอนนี้ อยู่ที่ความเข้มข้นและความจริงใจของความปรารถนา การแค่ต้องการบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่เพียงพอ แต่คุณต้องปรารถนามันด้วยความหลงไหล ที่ไม่สามารถที่จะละเลย หรือปล่อยใจจากมันลงไปได้ โดยที่ความปรารถนานี้ จะต้องแข็งแกร่งจนกลายเป็นความคิดที่คงที่ เป็นแรงผลักดันที่ไม่สั่นคลอน เพื่อที่จะชี้นำการกระทำและการตัดสินใจของคุณต่อไป โดยเมื่อความปรารถนาของคุณจริงแท้ และมีความลึกซึ้งมากขึ้นแล้ว มันจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลัง ที่จะดึงดูดความจริงที่คุณต้องการ ให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณได้ ขั้นตอนที่ 3 การมีความเชื่อ หลังจากขั้นตอนของความปรารถนา ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเชื่อมั่น คุณเคยคิดฝันว่าจะมีบางสิ่งบางอย่าง แต่แล้วก็ตระหนักออกไปว่า คุณไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือตัวอย่างหนึ่งของความเชื่อในแง่ลบ ที่มันสามารถหยุดรั้งคุณเอาไว้ ไม่ให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้เช่นกัน คุณต้องเชื่อมั่น ที่ไม่เพียงแค่ในความเป็นไปได้ ในการดลบันดาลในสิ่งที่คุณต้องการ ให้ปรากฏออกมาเป็นจริงเท่านั้น แต่คุณยังต้องเชื่อมั่น ในสิทธิ์โดยธรรมชาติของคุณ ที่จะบรรลุถึงมันด้วย โดยในขั้นตอนของความเชื่อนี้ จะเกี่ยวข้องกับการสำรวจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณลองสำรวจความเชื่อปัจจุบันของคุณ ลองตั้งคำถามถึงที่มา และความเกี่ยวข้องของมัน และหากจำเป็นด้วยแล้ว ลองหัดที่จะปรับเปลี่ยนมัน เพื่อให้สอดคล้องกับความปรารถนา และวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของคุณ ความเชื่อนี้มีความสำคัญ เพราะมันสร้างสถานะของความเป็นจริง โดยที่เมื่อใดที่คุณเชื่อในบางสิ่ง ร่างกายและจิตใจของคุณ ก็จะเริ่มปรับตัวเพื่อสร้างสิ่งนั้น ให้ปรากฏออกมาในทางรูปธรรม โดยหากคุณมีความเชื่อว่า การสำแดงความฝันของคุณเป็นไปได้ ร่างกายและจิตใจของคุณ ก็จะทำงานเพื่อพิสูจน์ว่า คุณนั้นถูกต้องแล้ว ขั้นตอนที่ 4 การยอมรับ เมื่อคุณตั้งค่าความฝันของคุณเสร็จสิ้น ขั้นตอนที่ 4 คือการยอมรับมัน นี่คือช่วงเวลาของการรวมเข้าด้วยกัน คุณยอมรับในวิสัยทัศน์ ยอมรับต่อความปรารถนา ยอมรับต่อความเชื่อใหม่ทั้งหมดของคุณอย่างเต็มที่ โดยในการยอมรับนี้ ไม่ใช่แค่การเห็นด้วยอย่างเฉยเมยเท่านั้น แต่เป็นการยืนยันอย่างแข็งขันด้วยว่า จะไม่มีเงื่อนไขในความจริงใหม่ของคุณ การยอมรับ หมายถึงการต้อนรับกับตัวเอง ต่อการเปลี่ยนแปลงที่คุณแสวงหาอย่างเต็มที่ มันคือความมุ่งมั่นต่อวิสัยทัศน์ของคุณ โดยไม่มีความลังเลหรือสงสัยใดๆ ในขั้นตอนของการยอมรับนี้ ต้องการให้คุณไว้วางใจ ในกระบวนการสำแดงอย่างเต็มที่ ต้องการความเชื่อมั่นอย่างไม่มีข้อสงสัย ในความสามารถที่แท้จริงของคุณ ที่จะเปลี่ยนความปรารถนาของคุณนั้น ให้กลายออกมาเป็นความจริง การยอมรับในขั้นตอนนี้ ยังเกี่ยวกับการตระหนักและเห็นคุณค่า ในความดีและศักยภาพของตัวคุณเอง มันคือการละทิ้งเรื่องราวเก่าๆ ที่จำกัดการเติบโตของคุณ และยอมรับต่อเรื่องราวใหม่ๆ ที่คุณกำลังเขียนให้กับตัวเอง และด้วยการยอมรับนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการยืนยันที่ว่า วิสัยทัศน์และความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง แต่คุณยังจะมองเห็นตัวเองด้วยว่า คุณเป็นคนที่สมควร และมีความสามารถอย่างเต็มที่ ที่จะบรรลุสิ่งเหล่านี้ได้ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญ ที่จะทำเครื่องหมายของการเปลี่ยนผ่าน จากการเป็นเพียงแค่ความปรารถนา ให้ไปสู่การปรับตัว เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ 5 ความตั้งใจ ใน 3 ขั้นตอนสุดท้ายนี้ คุณได้เข้าใกล้กับการสำแดงความปรารถนาของคุณมากขึ้นแล้ว โดยขั้นตอนที่ 5 ของการดลบันดาลอย่างมีสตินี้ ก็คือการกำหนดความตั้งใจที่ชัดเจน และมีความแน่นอนต่อสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะมันทำเครื่องหมายของการเปลี่ยนผ่าน จากสถานะของการเตรียมการ ให้ไปสู่การลงมือปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพที่แท้จริง ความตั้งใจคือคำสั่งที่ตรง และจงใจไปสู่จักรวาล เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณตั้งใจที่จะบรรลุเรื่องอะไร มันต้องเป็นการเลือกอย่างมีสติ เป็นความมุ่งมั่นที่มีต่อตัวคุณเอง และเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องของการใช้ความพยายามเกินควร แต่เป็นการโฟกัสที่พลัง และความตั้งใจที่แท้จริงของคุณ ในทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความตั้งใจ คือสายใยที่เชื่อมโยงระหว่างภายนอกกับภายใน มันทำให้การกระทำของคุณ มีการสอดคล้องกับเป้าหมายที่สูงขึ้น มันคือแรงขับเคลื่อน ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจและทางเลือก ที่ทำให้ทุกขั้นตอนที่คุณทำมีความสอดคล้องกับเส้นทางที่คุณต้องการ ขั้นตอนที่ 6 การลงมือทำ ขั้นตอนการลงมือทำนี้ คือจุดที่ทฤษฎีพบกับการปฏิบัติ คือจุดที่ทำให้ความฝันของคุณ เริ่มปรากฏออกมาในความเป็นจริง การลงมือทำนั้น คือการเติมเต็มความตั้งใจ ที่คุณกำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรม โดยในขั้นตอนนี้ คุณไม่เพียงวางแผนหรือแค่จินตนาการ แต่ยังเริ่มการลงมือทำในแบบที่ปรับความเป็นจริงปัจจุบัน ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น โดยในขั้นตอนนี้ คุณต้องทำราวกับว่า ความเป็นจริงที่คุณต้องการนั้นมีอยู่แล้ว นี่หมายความได้ว่า เป็นการนำพฤติกรรมและทางเลือก ที่สะท้อนถึงสถานะที่คุณปรารถนานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อคุณกำลังทำราวกับว่า คุณมีสิ่งที่คุณต้องการนั้นแล้ว คุณกำลังส่งข้อความถึงจักรวาลว่า คุณมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของคุณ คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันยินดีทำทุกอย่างเพื่อบรรลุถึงมัน การกระทำที่คุณทำอย่างนั้น ควรเป็นส่วนขยายตามธรรมชาติ ของวิสัยทัศน์ ความปรารถนา ความเชื่อ การยอมรับ และความตั้งใจของคุณ นี่คือเวลาที่จะก้าวเดินอย่างเป็นรูปธรรม และไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหน การกระทำของคุณนั้น ย่อมส่งเสียงดังมากกว่าคำพูดเสมอ ซึ่งจะเผยให้เห็นถึงความเชื่อ และความมุ่งมั่นที่แท้จริงของคุณ ขั้นตอนที่ 7 การปล่อยวาง ในขั้นตอนสุดท้ายนี้ คุณจะถูกเรียกให้ปล่อยวางจากผลลัพธ์ จากการกระทำของคุณลงอย่างสมบูรณ์ ยอมจำนนต่อการไหลไปของชีวิต ด้วยความรู้สึกมั่นใจและความสงบ การปล่อยวางนี้ คือการปล่อยการควบคุมที่ว่า ความปรารถนาที่คุณต้องการนั้น จะสำแดงออกมาอย่างไรและเมื่อไหร่ มันคือการตระหนักได้ว่า แม้ด้วยความพยายาม และความตั้งใจทั้งหมด จักรวาลย่อมมีเวลาของมัน และมีวิธีในการทำให้สิ่งต่างๆนั้นบรรลุผล ในขั้นตอนสุดท้ายนี้ คุณจะได้ฝึกศิลปะของการปล่อยวาง ซึ่งนี่ไม่ได้หมายความว่า คุณต้องสูญเสียความสนใจ หรือเลิกสนใจเป้าหมายของคุณ แต่หมายถึงการเชื่อที่ว่า คุณได้ทำส่วนของคุณเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลา ที่จะให้จักรวาลทำงานต่อไป การปล่อยวาง คือการยอมรับที่ว่า แม้ด้วยความพยายามที่ดีที่สุดของคุณ ก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังทำงานอยู่ และทุกอย่างก็จะคลี่คลายตามที่ควรจะเป็น ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ และทุกคนที่เกี่ยวข้องที่จะได้รับ และด้วยการฝึกการปล่อยวางนี้ คุณจะเข้าสู่สถานะของความสมดุล ที่ไม่มีการยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป แต่มีความมั่นใจอย่างสงบว่า ทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบ มันคือการยอมรับที่ว่า แม้ว่าสิ่งต่างๆ อาจไม่เป็นไปตามแผน เราก็กำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว และเมื่อคุณจดจ่อกับอดีตหรืออนาคต คุณกำลังปิดกั้นปัจจุบัน แต่เมื่อคุณปล่อยวางความปรารถนา คุณจะอยู่กับที่นี่และตอนนี้ และนี่จะทำให้จักรวาล สามารถทำงานร่วมกับคุณได้ คุณกำลังสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง การปล่อยวางมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้จักรวาลทำงานเพื่อคุณ เมื่อคุณปล่อยวางความปรารถนา คุณกำลังบอกจักรวาลออกไปว่า ฉันเชื่อว่าจักรวาล จะนำสิ่งที่ฉันต้องการมาให้ ในเวลาที่เหมาะสม และในวิธีที่เหมาะสมเช่นกัน และทั้งหมดนี้คือ 7 ขั้นตอนของกระบวนการดลบันดาล โดยเมื่อคุณเดินทางผ่านทั้ง 7 ขั้นตอน ของการสร้างสรรค์อย่างมีสตินี้ คุณก็จะพบว่า สิ่งที่เคยเป็นเพียงความคิดหรือความฝัน ก็จะเริ่มก่อรูปขึ้นในความเป็นจริง และด้วยการแสดงออกถึงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน การเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นพลังที่ผลักดันให้คุณ ได้สร้างชีวิตที่ปรารถนาได้อย่างแท้จริง โดยเมื่อคุณยอมรับ และปล่อยวางต่อผลลัพธ์ คุณก็จะเปิดพื้นที่ให้จักรวาลได้ทำงาน และนำพาสิ่งที่เหมาะสมและดีที่สุด ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ในเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเช่นกัน สุดท้ายนี้ ขอให้การเดินทางของคุณ เต็มไปด้วยความชัดเจน มีศรัทธา และด้วยความกล้าที่จะลงมือทำ จงใช้พลังของการสร้างสรรค์นี้ เพื่อการออกแบบชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน เพราะทุกสิ่งที่คุณปรารถนานั้น อยู่ใกล้เกินกว่าที่คุณคิดเสมอ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณพร้อมที่จะก้าวไปสู่มันมากแค่ไหน จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน และโปรดเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่า คุณคู่ควร กับชีวิตที่ดีที่สุดของคุณเสมอ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ